สวัสดีพี่น้อง ไปหาเก็บเห็ดนำยายเม่เด้อ <laughs> สิพาไปหาเก็บเห็ด สิได้บ่มื้อในฝนตกเซาแล้วไปหาเก็บเห็ดบัดทีนี้ ฝนตก ฝนหย่อยๆบ่ค่าได้เห็ดพี่น้องตามไปว่ายายเม่สิได้เห็ดบ่มื้อนี้ หาเห็ดพี่น้องจ้า ปาดคือมืดเร็วแท้วะ คือฝนสิตกนี่เนาะพี่น้องไปขึ้นไปเลาะเบิ่งเห็ดนำกันพี่น้องจ้าพูดละ ปีนไปทั้งพูดละจ้ะ ทั้งเขาทั้งภูพูดละ <laughs> แม่นอยู่ เห็ดหน้าแหล่ <laughs> ย่างจนขาล่าปังซัง ถ้ามันออกมันก็ออกดอกใหญ่ๆที่พี่น้อง มายังบ่ถึงอัน เพิ่นออกเนาะ ยังบ่ถึงนาเพิ่นออก ขึ้นมาซองมึงซื้อไปพี่น้องเขาก็สิพาลงไปพุ่นล่ะไปหาเบิ่ง อยู่ทางเดินพุ่นพอได้ ไปแกงขึ้นมาทางนี้บ่ค่อยมี อู้ลงไปเดินพุ่นพี่น้องไปหาน้ำเดินเดินพอได้พอได้แกงอยู่เด้พอได้เก็บอยู่ ขึ้นมาทางนี้มันสูงอยู่มันยังบ่ออกพี่น้องมันสูงโพดนี่ขึ้นมาทางนี้ ยังบ่ถึงเวลาเพิ่นเทีย ยังบ่ถึงเวลาเพิ่นออก เพิ่นถึงเวลาเพิ่นออกน้ำมันนี่พอได้กินอยู่ได้ว่าเนี่ยเดือดออกนึงนะ น่ะจมอยู่ได้พออีกแล้วตัวละ โอ้ยเห็นนะเห็นว่าเพิ่นออกออกดอกใหญ่ใหญ่ที่พี่น้องเห็ดนาแหละ นะ นี่ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดหน้าแหล่ เป็นเริ่มเบิ่เทิมเลยพุ่น พุ่นน่ะ เลาะจนว่าเมื่อยจนว่า พอแห้งจังพอ ว่าสิลงไปเบิ่งทูทั้งเดินทั้งนอกพุ่น อือพุ่นน่ะ แต่เฮ็ดนาแลนี่ มาป่านี่ อ่ะดอกหนึ่งเดี๋ยวเห็นกำลังสิลุกไป อืม อืม มาเด้อพี่น้องมาย่างน้ำยายแม่ ย่างหาเห็ดน้ำกันพอได้ไป แกงไป แกงไปป่นไปแก้ว ทันฮอดอันเวลามันออกน้ำมันนี่โอ้ยข้าวเดี๋ยวได้เต็มกระตาพี่น้อง นี่ยังบ่ถึงพุ่นน่ะคิดว่าเป็นเดือนหน้าพุ่นแหละจำเดือนบ่ผิดก็เลย จำเดือนผิด <laughs> อืม เห็ดอันนั้น ไอ้ยังก็ก็ก็ลืมซื้อเพิ่นคล้ายๆเห็ดเกียพี่น้องกินได้อยู่จ้ะ เลาะลงทางนี้ดู มาส่องเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นสิออกไปว่าซั่น โอ้ มาตั้งไก่นี่นี่พี่น้องจ้ะ ลงไปเบิ่งดูสิ มีให้จักเก็บจักดอกบ่ <laughs> สิท่านได้ออกไป ขาวๆนะมันเห็ดอีหยังหั่น โอ้ยจนบ้านนี่เห็ดอันนั้น คล้ายเห็ดปวกนะพี่น้องนี่ ดอกนี่ เอาก็ยังฝนสิตกแท้ คือฝนสิตกนี่ ละปีนต่อพี่น้อง มาหาจอบเบิ่ง ปีนต่อ <laughs> โอ้สูง ป๊าดย่างจนเมื่อย มันเห็ดอีหยังนี่ โอ้ นาแหล่ นาแหล่พี่น้องจ้ะ เป็นละมีดคอย นาแหล่ หือย่างจนเมื่อย <laughs> มันอิหยังนี่ โอ้ย นาแลละเอ๊ะปล่อยไปเพิ่นกินซะ แต่ห้อยอันทากกิน มีแต่รอยทาก ครึ้มมันล่ะคือฝนสิตกนี่ จนนี่หยังนี่ เฮ็ดนาแลพี่น้อง เฮ็ดอันนี้ กินได้อยู่เด้อพี่น้องแต่ข่อยนั่นจำชื่อเพิ่นบ่ได้มันอยู่ในตำรามีอยู่พี่น้องเห็ดซุมนี้นะ นี่ คล้ายเห็ดปวกบ้านเฮาเอาไปไปกอกไปแกงจังซี่นะกินได้อยู่จ้ะ แต่ว่านั่น ขอเอาไว้เพราะว่าน้องทากมันกัดจนมุนอุ้ยปุยแล้วอื้อถอนขึ้นมาเบิ่งจ้ะ แม่น เห็ดนี่หยัง โอ้เห็ดอันนั้น เห็ดแม่มดอ๋อจังฝนสิย้อยแท้ เห็ดแม่มด โอ้ยตื่น นานแล้วได้ไง เห็ดนาแหล่ยังกัดจนนี่เบิดละ มันย้อยนี่ เป็นฝนตกแห้งๆไคอยู่นี่แห้งคักโพด โอ้เอาให้เพิ่นกินซะ มันเห็ดเผิ่งอีหยังมาโพดมาโพดแท้นี่ ป๊าด พวกกระโพ อุ้ยเห็ดเผิ่งแม่มด โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด <laughs> เห็ดเผิ่งแม่มด พุ่นน่ะ สองดอก เอิดออกสองดอก <laughs> มาเริ่มมาเทิม แกงอิ่มสองดอก เห็ดนี่หยังนี่ อ๋อเห็ด เห็ดโคกพี่น้องจ๋า <laughs> มาออกอยู่เดิน นี่ เห็ดโคก ดอกนึง อืม เห็ดโคก เห็ดโคก เห็ดโคกเด้นี่พี่น้องนี่กินได้นี่นี่ นี่ เด็ดออกเพิ่นบ่มีน้ำบ่มียางบ่มีเป็นยางน้ำนมนะ นี่คือเห็ดเห็ดโคกจ้ะ กินได้ หักออกเพิ่นสิบ่มีน้ำเป็นยางถ้าเป็นยางเป็นยางก็กินได้คือกันพี่น้องมันสิบ่แซ่บอัน ชนิดที่บ่มียางจังซี่นะบ่มีน้ำนมสีขาวๆไหลออกมาน่ะมันกินแซ่บกว่ากันจ้ะ ตัวนี้กินแซ่บพี่น้องนี่กินได้ เพิ่นมักมาออกนำเดินเนาะเบิ่งนี่ เห็ดโคก เห็ดโคกนี่มีหลายชนิดเด้อพี่น้องเป็นเป็นสิบสิบชนิดเด้อเห็ดโคกนี่พี่น้องจ้ะกินได้กับกินบ่ได้ สังเกตเบิ่ง เด็ดออกอันมียางมันก็กินได้คือกันแต่บ่แซ่บลางบางเพิ่นก็กินบ่ได้พี่น้องจ้ะคล้ายๆกันนี่แหละจ้ะ มาแล้ว ตะไคร่นี่นี่ นี่เห็ดตะไคร่เห็ดไข่ เห็ดไข่หรือเห็ดตะไคร่นะพี่น้อง สมเก็บเห็ดน้ำเดินเนาะมันออกน้ำเดินคักๆโอ้ย ปล่อยเพิ่นซะเห็ดตะไคร้นั่นแหละ บ่เอาดอกมาเห็นน้องท่ากินซะ อืม นั่นแหละ <laughs> อืม ยางมาเพียมันเหยียบพี่น้อง นี่เห็ดไข่ เห็ดไข่ เป็นมาออกอยู่เดินเนาะเดี๋ยวเบิ่งแหน่ ปุ่นน่ะมันก็เน่าเนาะมันเน่าแล้วอัน ทากกินเพิ่น นี่ดอกหนึ่ง โอ้หอมหอมเด้พี่น้องนี่นะ ปล่อยไปต้มป่นไหม เห็ดไข่ ปุ่นน่ะ ป้า ดอกนึงซ่อนขึ้นมานี่ อืม อืม มุนเบิด เห็ดไข่พี่น้องจ้ะเอาโลดมุนค่อยล่างเอาเนาะหายากก็ยังได้เห็ดอันนี้พี่น้องนี่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ฝรั่ง <laughs> อืมมันเห็ดนี่พี่น้องมาพออีกแล้ว คนขึ้นมาเห็ดแสบนี่นี่พี่น้อง ขวดขึ้นมา พูนะ มาพออีกแล้วโอ้ยงามคัก อืม คือเห็ดเกียบ้านเฮานะพี่น้องในกินได้จ้ะนี่ ในตำรามีนี่ แซ่บคือหยังนี้พี่น้องเห็ดอันนี้ กินได้ เห็ดคก ดอกนี้ เอาแหละ ดอกนี้ อันนี้ สาดแล้วเห็ดเพิ่งดอกนี่ ผึ่งแม่มด ออกมาเริ่มมาเทิม เห็ดอีหยังเนี่ย โอ้เห็ดผึ่ง โอ้ แก่แล้วเหรอเออ ปล่อยมันไว้ซะ ป้าดตะเบิงสองดอกนี่ กระโพดกระโพดให้นี่ เอ้ย เห็ดผึ้งแม่มด ป้าด ดอกมาเริ่มมาเทิมพี่น้องจ้ะ อืออืออือ ดอกนี้คักแน่ๆเนาะคุณเนาะ อืม อืมมันซ่อน อืม บนเนาวันนี้ อืมบนเนานี่นี่ ตัวยังเจาะคนในเนาะได้ ได้ดอกเดียวพี่น้องดอกนี้บ่เอาดอกเนาะ ยังเจาะโพด เห็ดผึ้งแม่มด